สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเรามาอยู่กับเชฟไหมนะคะ
น้ำน้ำต้มไก่เห็ดน้ำซุปก่อน
นั่น <laughs> ที่เอาน้ำต้มไก่ยัง
น้ำต้มไก่เห็ดผัดเผ็ดไก่ปลา
โอ้ผัดเป็ดไก่ป่ามีบัดนี้เจ้าไรเอาอยู่ในป่านี่เตียนบ่
ผัดเผ็ด แม่นครับ
เราไปเอา
เออเราไปไล่เอา
เราไปจับตะขอบอยู่ในบ้านมาปล่อยใส่ไป
เอาจิ เราคอยม่าน
กลายเป็นไก่ป่า
เราเราคือว่าจับในไก่ป่ามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับอืมเขาฮ้อน
สุดยอดเลย ผัดเผ็ดไก่ป่านะคะ เมนูวันนี้ของเรา
ปลาเผา
ปลาเผานั่น
แกง
แปะซาแปะซาปลาเผา
แกงไก่ป่าก็มี
แกงโอ้โหเหรอ เฮ้ย ป๊าดอลังการงานสร้าง
แกงไตปลา ชิมดูได้เลยครับ
อืมกินแบบว่าอลังการงานสร้างอีหลี
เอา ชิมมาเลย น้องเขาเห็ด
ป๊าด
แต่ผมเป็นคนสื่อเครื่องมา
เราสอนอันง่ายจะให้ไหม
เขาอยากเห็ดนะก็เลยเอา
อืม ป๊าด กำนันไปไหม ไปเอาข้าวปุ้นมาใส่ไหม
ปูเขายั่งบ่ล่ะ
เออมันมัน มัน มันเข่าเป็นตะกินก็ข้าวปุ้นดีเนาะ อืม แต่แกสีสันแกได้มากเลยนะคะเนี่ย โอ้ยสุดยอดเนี่ย
เราจะทอดเปียกให้เด้อหนึ่งเด้อ
เมนูของเฮาขึ้นเนี่ย ผัดเผ็ดไก่ป่า และก็
เมนูแล้วปลาเผาแปะซาปลาเผา
ปลาเผาแป๊ะซาปลาเผา เครื่องดื่มคืออะไรคะ
ไม่มีอะไรมากมาย
อืม
ว่ายขาวปีสีสุด
วายขาวปีสี่ศูนย์
ไปไม่อ้วนไปวัดไหว้ขาวไม่เล่าไหม
วายขาวปีสี่ศูนย์
แสบคือเกาค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ เชฟของเรานี่ คือเอาไว้ใส่อย่างนี้ครับตัวนี้
ตำน้ำจิ้ม ตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาปลาเผา
อ๋อกินกับปลาเผา โอ้
ปลายายแดงเราสืบแต่สะเราถือนะขนมจีนมา
อืม
พันกับนี่สลัด
โอ้สุดยอด
นั่นน้ำจิ้มสมมันอันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มถั่ว กินได้กับผักทุกชนิด
คน ล่อกินผัดเผ็ดไก่ปลาเจ้าได้นี่
เดี๋ยว
เมนูสำหรับมื้อนี้
เราต้องคั่วเกลือก่อน
เออ
เราจะเผาปลา
นั่น
อันนี้เป็น เราจะหาหม้อว่างสักหม้อ มีหม้อว่างสักหม้อ
ป๊าดมื้อนี้เฮาคือสิมื้อนี้เฮาคือสิเจริญอาหารแท้
ตอนเช้าเบาๆ
เบาๆคือ
ตัวเนี้ยมาหนักไร
ต้มกระดูกหมู
นี่
ข้าวต้ม
นี่สุดยอดบ่
เออโอ้ยเจ็บไปได้ห่อนเด้อห่อนเด้อห่อนเด้อหูมันห่อนเด้อ
เออ นั่นเชฟ เชฟ เชฟคือบ่
หมูหมอก็จะได้ว่าบ่มีแนวจับ
เชฟ
หูหมอ
อันนี้ก็คือโซน อันนี้โซนอาหารนะคะ เราไปเยี่ยมชมที่โซนต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมชมโซนคั่วกาแฟชมโซนเอ่อโซนไวน์นะคะ แล้วก็ เอ่อต่อไปก็อีกโซนคั่วหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักสำหรับคืนนี้ของเรานะคะ ไปกัน <laughs> ไปกันที่โซนที่สองนะคะ เรามาจากโซนแรกนะคะ โซนครัวนะคะ ต่อมาเป็นโซน เป็นโซนกาแฟนะคะ
คั่วกาแฟ
โซนคั่วกาแฟนะคะ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเลย
เจ้าของโรงคั่วกาแฟนะคะ
อันนี้มีเครื่องคั่วสองแบบนะคะ สนใจได้
ค่ะสนใจสั่งได้
นี่ค่ะเต็มเลยค่ะมาเต็มเลยค่ะ
ถ้าคั่วแบบเนี้ยจะก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์มีราคาสูง แต่ว่าถ้าอยาก
ราคาสูงเล็กน้อย
ราคาสูง อันนี้ก็จะ
อันนี้เข้าถึงง่าย
อันนี้เข้าถึงง่ายก็ราคาราคาสูง
คุณภาพต่างกันไหมคะ
คุณภาพพูดถึงคุณภาพ
ขึ้นอยู่กับฝีมือ
ขึ้นอยู่กับฝีมือการคั่วค่ะ
การคั่ว
ไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟไม่ได้เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับกาแฟ
งานนี้เราไม่เกี่ยวกับกาแฟเลยค่ะเบิ่งเอาพี่ค่ะบักหลายเลยพี่ค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือโซน โซนเจ้าของ
อันนั้นเจ้าของกาแฟเนี่ย
เอ่อเจ้าของเจ้าของโรงคั่วนะคะ
เจ้าของ
ต่อไปเราไปดู
อันนี้เป็นลูกจ้าง
<laughs> ต่อไปเราไปดู
ที่คั่วเสร็จแล้วนะคะวันนี้
เราไปดูโซน โซนสินค้านะคะ
สินค้าค่ะส่วนสินค้าค่ะ
เอา คุณ คุณจิรพร
ใช่ค่ะ
คุณ คุณแนะนำสินค้าคุณซิว่าคุณมีโปรไฟล์อะไรบ้างคะ
บาทสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะโอ้ยได้งานเยอะเลยวันนี้
ที่คั่วที่คุณจ้างเขาคั่ว
อ่าราคานี่รู้สึกว่าเม็ดสารค่ะราคาเขาเขาบอกว่าเอาเม็ดสารเนาะอันนี้เป็นเป็นยีสต์ปีหกห้าเราอะค่ะ
โรงคั่ว อืม คุณขาย คุณขายเท่าไหร่คะ
คุณขายกิโลละพันค่ะคุณขายขายกิโลละพันค่ะยีสต์ปีหกห้าค่ะ
คุณเสนอมาเลยดิ ค่ะ
อ่าลูกค้าของเรามีเป็นเจ้าแรกก็คือน้องสิงห์ค่ะ
อ๋อ กิโลละหนึ่งพันบาท
ตายไปแล้ว
คุณได้ คุณขายได้กี่
ขายได้สองโลพอแล้ว
เอ้ากำลังจะถามว่าคุณได้กี่ขีดแล้ว <laughs> คุณขายได้กี่ขีด
คุณขายได้สองโลก็พอแล้วค่ะโอเค
สองโลโอเคเลิศ
อันนี้
คือคุณขายได้จริงใช่ไหมสองโลนี่
ใช่ค่ะเราขายไปแล้วค่ะ
โอ้ที่สุด เอาไป
สุดยอด
โปรไฟล์ต่อไปค่ะ
อันเนี้ย พออ่าเป็นตอนเนี้ยคือเป็นเม็ดสารที่เราได้มาจากน้องทางทางดอยช้างเนาะอ่าเอ็ม
อืม
โอ ยู หรือว่าอะไรพันธมิตรค่ะก็เลยมาลองคั่ว
อืม อืม
โดยเครื่องของคุณน้องจอยโสของเราเนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกที่เรากล้ามาคั่วเนี่ยค่ะก็เลยพรุ่งนี้เราได้กินกันเนาะ
อันนี้ก็คือมาจากดอยนะคะดอยช้าง
ค่ะราคาสารเราซื้อมาก็ค่อนข้างแพงอยู่
ค่อนข้างสูงนะคะเอา
ค่อนข้างสูงค่ะปีหกห้าของเขาเหมือนกันค่ะ
ไป อันนี้ค่ะต่อไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นเป็นไดปกติค่ะของเราก็เป็นของของสวนเพื่อนบูซางใช่ก็เป็นของปีหกห้าค่ะก็อยู่ที่คั่วกลางนิดๆนี่ก็เหมือนกัน
ภูซาง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูการเทของเขานะคะ มาแล้วนี่
คุณนะคุณนะโอ้ย
สวยมาก ไม่ธรรมดานะคะ
จะสิพ่อบนน้องเงินใจค่ะขวดนี้เนาะ
อันนี้ก็คือคุณจ้างเขาใช่ไหมคะ
ทางจ้างเขาอ่ะ
คุณจ้างบริษัทเขาคั่วให้ แล้วแล้วแล้วโปรไฟล์ต่อไปค่ะมาต่อค่ะ
เอายังยังเหรอคะ
ค่ะ
เราถึงไหนแล้วคะตอนเนี้ยต่อไปก็เป็นอ่าเป็นพีพรีมารีของของทางเพื่อนผู้สร้างอะค่ะ
อ่า พีเบอรี่เอาดูซิดูซิมามามา
อือฮึ
โอ้เดี๋ยวฉันขอชิมอันนี้เลยนะพรุ่งนี้
อาลาอาลารู้สึกว่า
คั่วคั่วเข้มไปไหม
นั่นน่ะสิคะ
อ๋อโอเคโอเค
อาลานี่รู้สึกจะคั่วอยู่สองโปรไฟล์ต่างกันนิดหน่อย
พีเบอรี่นะ อ๋อสวยสวยมากเลยเออเดี๋ยวฉันชิม
สวยค่ะ แต่มันจะมีคั่วที่แบบแต่ไม่อาจจะถูกใจผออยู่นิดนึงที่เขาคั่วไว้นิดเดียวเลย
อันนี้คือ
สำหรับผอก็คืออาลา
อืม
อาลาของทางน้องค่ะ
อืมหอมมากเลยอืมอืม
ค่ะแค่นั้นแหละค่ะจบข่าวค่ะ
แล้วก็คั่วโอ่ง
ค่ะคั่วโอ่งค่ะ
วันนี้ก็คือคุณประสบความสำเร็จในการนำสารกาแฟมาสู่โรงคั่วโรงคั่วแบบฉุกเฉิน
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
โรงคั่วเคลื่อนที่ของเรานะคะ
รู้สึกว่าประทับใจมากเลยค่ะเราต้องจะมีส่วนแบ่งกันในเรื่องของอ่าลงคั่วกับดิวกับ
คุณดิวกับเขาแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> แปลง ดิวกับเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
<laughs> เราได้ดิวกันเรียบร้อยแล้ว
ไปต่อที่
ค่ะ จนว่าไม่มีถุงจะใส่แล้วค่ะ
เวลาเราดิบมัน
ถุงมีน้อยแล้วค่ะ
ไปต่อไปโซนโซนสามนะคะ
มันจะฟุ้งอยู่นะ
ไปโซนสามเลยค่ะ
โซนสาม โซนสามก็จะเป็นโซนดริปกาแฟแล้วก็
ตั้งเงียบตั้งเงียบแท้
โซนเอ่อ
โซนไวน์นะคะก็คือตรงนี้ก็จะมี
เขาบอกว่าเรียนแบบของชะมดสูตรนี่
ไวน์สูตรต่างๆ ให้ได้ชิมนะคะก็จะเป็น
ขายโลละ แปดพันด้วยคนที่เขาขายแต่เราเอามา
เวทีสนทนากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ผมมันเคยไปเอาขี้ชะมดจาก
โซนที่เรา
จากทะเล
โซเลกันนะคะ
ไอ้ม่อนมันเอามา
เอาแล้วแล้วเป็นไง
แล้ว มัน
นี่
มันก็หมักมาเลยไง
มี
หมักมาเสร็จผมก็ไปขอน้ำหมักจากมันมา
ข้อมูลความรู้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
เอามาหมัก กาแฟผม อร่อย
ตรงนี้นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์และ
นี่ตรง ตรงตรง ครับครับ
กาแฟนะคะ ไปโซนต่อไปก็จะเป็นโซน ที่พักนะคะ <laughs> โซนต่อไปเป็นโซนที่พักนะคะ โซนที่พักก็คือจะเป็นตรงเต็นท์โดมของเราตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่คือเต็นท์โดมของเรา นี่ก็เก๋ๆนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพ่อจ้อนกับแม่ฝ้ายนะคะ จากไร่พันฝันนะคะ เราก็ได้ใช้สถานที่ในการฝึกอบรมการ แปรรูปเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแบบกันเองนะคะ แบบกันเอง เพราะว่า เอ่อให้เกษตรกรได้มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็นำ ผลิตภัณฑ์ผลผลิตมาที่ ตกเกรดหรือว่าผลผลิตที่มีอยู่ในพื้นที่มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้มีทางเลือกการจำหน่ายได้หลากหลายนะคะ นี่ก็จะเป็น ป้าย welcome ของไร่พันฝันเขานะคะ มีจุดเช็คอินของเขาด้วยนะคะ นี่ก็ต้อง คือวันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ ปกติจะสวยมากตรงนี้ค่ะ พรุ่งนี้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน